เพราะว่ามีพญานาคมาด้วย
พญานาค พญานาคท่านชอบลงน้ำนะครับ
ทั้งพญานาคพญาแถนและก็มังกรนะคะ วันนี้ไม่ท่วมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ มาครบนะคะ
แต่ผมว่าเอาท่านพญานาคยิ่งขึ้นฟ้าเป็นการทรมาน นะครับสีเขียวครับ Green Neverland แดนมหัศจรรย์ เป็นการรวมเอา ตัวละครจากภาพยนตร์ของดิสนีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์แพนจิงเกิลเบลนะครับซึ่งเด็กๆนั้นอาศัยอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้เป็นการจำลองนะครับสังคมในอุดมคตินะครับ
ซึ่งเด็กๆในดินแดนในวันนี้นะคะเขาก็จะมีหน้าตาเด็กอยู่ตลอดนะคะ ไม่นะคะ เดี๋ยวสักพักสีเขียวพาครูไปอยู่ด้วยเด้อครูจะได้ไม่แก่ จากนี้เราก็จะไปอยู่กับสีเขียวค่ะ เราจะได้เป็น 2,000 ปีกันนะคะครู นอกจากนั้นนะคะ สีเขียวนะคะ ยังสื่อให้เห็นถึงความร่วมมือค่ะ ของน้องพี่ๆคณะสีเขียวนะคะมาจากม.1/2ค่ะ และผู้ถือป้ายคู่ค่ะ นายอาชิระทองดี นางสาววาสนาเงางาม คณะลีดเดอร์นำโดยนางสาวทิพย์ภูนางามลูกภูรัตนชัยค่ะ หญิงกันธิกาเฉียบฉลาดค่ะ นางสาวขวัญฤทัยสวัยดี นางสาวนีรัตน์แสงเพชร นางสาวทิพย์ผิวงาม นางจิรนันท์หงทอง และนางสาวภกาทิพย์สกุลทอง
นี่เนเวอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์สีเขียวนะครับหน้าตาแต่ละคนนะครับนักกีฬาก็หน้าตาสดชื่นนะครับแย้มแจ่มใสหน้าละอ่อนนะครับเหมาะสมกับวัยครับการเล่นกีฬาให้ผิวพรรณดี
ค่ะ เรา ดีนะคะเกรียมค่อนข้างเกรียมแล้วนะคะตอนนี้
นะครับ ผิวพรรณดีมีกล้ามเนื้อเต่งตึงนะครับนี่
ค่ะ ตอนนี้